มาถึงโจทย์ข้อที่ 15 นะคะ เขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งมีสลากอยู่ 20 ใบ คือสลากหมายเลข 1 2 3 ไปจนถึงหมายเลขที่ 20 ถ้าสุ่มหยิบสลากจากกล่องนี้ขึ้นมา 2 ใบพร้อมกัน แล้วเหตุการณ์ในข้อใดอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ มาดูที่ช้อยข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าผลรวมของสลากเนี่ยที่หยิบได้เท่ากับ 2 ซึ่งตัวเลขที่บวกกันแล้วได้ 2 เนี่ยก็คือ 0 บวก 2 กับ 1 บวก 1 แต่ว่าในกล่องใบนี้เนี่ยไม่มีสลากหมายเลข 0 แล้วก็มีสลากหมายเลข 1 แค่ใบเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 1 เนี่ยจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น พอมาถึงช้อยข้อที่ 2 เนี่ยเขาบอกว่าผลรวมของหมายเลขบนสลากที่หยิบได้เท่ากับ 34 ซึ่งตัวเลขที่บวกกันแล้วได้ 34 ในกล่องนี้เนี่ยก็จะมี 18 บวก 16 19 บวก 15 แล้วก็ 20 บวก 14 เพราะฉะนั้นช้อยข้อที่ 2 เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่พอมาถึงข้อที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่าผลคูณของหมายเลขบนสลากที่หยิบได้เท่ากับ 41 ข้อนี้เนี่ยจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะว่า 41 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่งจำนวนเฉพาะเนี่ยก็คือจำนวนที่มีตัวที่หารลงตัวแค่ 1 กับตัวมันเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวที่คูณกันได้ 41 เนี่ยก็จะมีแค่ 1 กับ 41 เท่านั้น ข้อที่ 4 ผลคูณของหมายเลขบนสลากที่หยิบได้เท่ากับ 390 ตัวเลข 390 เนี่ย ถ้าเรามาคิดดูถ้าเราเอามาหาร 20 ก็จะไม่ลงตัว เพราะฉะนั้น 20 ก็คูณกับหมายเลขบนในสลากกล่องเนี้ยไม่ได้แน่นอน ถ้าเราเอามาหาร 15 ก็จะได้เป็น 26 แต่ว่าในสลากกล่องนี้ไม่มีหมายเลขที่ 26 เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 เนี่ยจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น ข้อ 15 เนี่ยก็เลยได้คำตอบเป็นข้อที่ 2